สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ นะมามิ พุทธัง พุทธัสสะ พุทธัสสะ นะมามิ ธัมมัง พุทธิราชติพุทธัง นะมามิ สังฆัง พุทธิราชสาวกัง นะมามิ กัมมัฏฐานัง สาธุ อัง ปันติ อัตตปาริยตามุนัยตตะกุตาดีนาพุทธธรรมสังฆานามาตายากาตุปฏิปนุติวะปัจจุปนติวะยินวะไวตาวะธัมมังวะกะวะกสิงารุปันติตยัง อัตยโตปฏิการหันตุสบังตุสังขมาตุโน สาธุกาสมาธิภะคะวะภาเรปาวะรุคัมตุนาปะทุตุบามิติไวเกกุณเทวดาทั้งหลายทรงนี้ในข้ากราบันนี้ผู้ข้าน้อยทั้งหลายก็จะมาแรงขอหันยังสักการะธรรมมันเบามันเบาจริงเบาจริงไปมา พันตาหรือพันตุตกรรมเลสุสานผู้ข้าน้อยทั้งหลายก็มาวิชาติชา พยาธิมานาผู้ข้าน้อยทั้งหลายก็อาสังฆาตั้งแก่นตุงเบาในผู้ข้าน้อยทั้งหลายจึง มาคือรังผู้ขายยังกรรมฐานในปัสนกรรมฐานพุทโธทินิกรรมฐาน ธัมโมนิติกรรมฐานสังโฆนิติกัตถานแห่งภาวะเราคำทุนนาปาติผู้ข้าน้อยตั้งได้ก็เบาได้ลาที่ยัง ก็โจกันนาเข้าไปอาบน้ำในเช้าบนไม่เสียงามแล้วจึงก็มาเที่ยวคันนาเข้าตอกรองไม่ลังเจนจึงก็มาวัดวาอารามสตาลาจันตีมีบุคคลทั้งหลายจังมา พอยังโลกาประการมาขอปฏิบัติภาวนาพุทโธจิตกรรมฐานธัมโมนิติกรรมฐานสังโฆนิติกรรมฐานแห่งอาภาวะลงคำทุนนาบาถือผู้ข้าน้อยตั้งได้ก็เบาได้ ราชียังถึงอามาตุกันนามาตกแต่งสั่งหาดันได้ปาสนายบูชา นิปาสนายสุมานิปาสนายวันธนาดอกไม้ลำจีนต่างลายบนทรงดีโก โนเจอมาดิปฐมาเปประการปฐมาปิงปฐมาปิงปาลิอยู่ชานเขาในต่างลายถึงมา ทางวัดไปให้ปินนากองสองโกถาแก่สามโกถาหาโกถาปฐมาตุโนที ผู้ข้าน้อยตะลายจังมาคอยังปัญญาติกุมศิลาติสิ่งกลกลกัมมาทานแห่งสบันอยู่กวตจอดตูที่ยาโกถากันนาโคตุนนาซองผู้ข้าน้อยตะลายจะเข้ามาสุมายังพาลูกพุทธธรรมะกับประการสิประการลูกพาเถิดผู้ข้าน้อยตั้งลายเผาแห่ราชียัง เราชาลิสโรนันตติยาโกธากันนาโคขุนช้างขณะตาจะเข้ามาสุมายังพระภิกขุสังฆามหากาสยานาทีเจ้ากินเก่าอริยาเจ้าต่างไร้ต่างด้านต่างตามาจับป้าต่อรอทิ้งยัง ภิกขุสังฆาเตดีดีสูงว่าปัญจโกธากันนาโคขุนชีบุคคลต่างไร้จะเข้ามาสุมายังภาคีสาเลไม่ธาตุอริยธาตุไม่ชีมาโพธิเวียนสัพพยุมาทาปนาตังไว้ปินตีไว้เตกุณเทวดาตั้งหลายลงคงนี้สูงว่าปัญจโกธากันนาคบนาบุคคลตั้งหลาย จะมาขอสำแดงของยังพุทธาสุราปาสนาสุราบุคคลตั้งหลายดีแจงทีและก็ตั้มก็ดีเรารู้แจงทีและก็ตั้มก็ดีได้พิษไปได้ยุ่งไปและพระมาตาได้ไปยุ่งสุขได้ยุ่งดีแจมได้ยุ่งน้ำลายแต่ใครมาได้ยุ่งปาจารีกูว่าจอบเล่มจอบกูว่าโกได้ว่า กูว่าปินาปมาตาตัวบุคคลตั้งหลายถึงมาตกแต่สั่งอาดันดาลงมายังจิตตังละยังตุมานะข้อลงคำคุณนาปาเถิดมันในกอภาเกปินากาลากุกูนายังมีจุนจอยบุคคลตาแหวจะคอ ราชนายังภาวะลงคำคุณนาภาสิจักกุมีตาหวายนาปฏิกนาละเบายังรบไม่ลำจิตเหตุที่เราเข้ามาตาตัวบุคคลตั้งหลายอย่าไปยุ่งบาปยุ่งโตอย่าไปยุ่งเหตุกรรมมาดูกรรมที่ตาสุสามการสุมีในเมืองคุณเนนุตาติเดกิยตามานิยปาบุคคลตั้งหลายจะมาขอปฏิบัติภาวนาเป็นจิตกรรมฐานธรรมโมนิจิตกรรมฐานสังโฆนิจิตกรรมฐานตาคุณังธรรมาคุณังสังฆาคุณังพุทธาคุณังมาตาคุณังตังตุยังโต บุคคลตั้งหลายตูนิเยตานาสุเอตาสุสามการสุมีในเมืองคุณเนนุตาติเดเวเกวตามานิลปาบุคคลตั้งหลายแหล่ครับ